สวัสดีค่ะแม่ๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Bright and Mom Story ค่ะ
Bright Bright and Mom Story นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเป็นวันหยุดวันอาทิตย์เนาะซึ่งเดี๋ยววันนี้ค่ะ น้องไบร์ทจะไปไหนคะ
จะไปเรียน Phonics First ค่ะ
<laughs> วันนี้นะคะด้วยความที่จะพาแม่ฝนนะคะ จะพาน้องไบร์ทเนี่ยไปทดลองเรียนกันนะคะ ที่ Phonics First ค่ะเป็นตอนนี้เราอยู่ที่ตึก Paradise Park เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าใกล้บ้านเราเนาะเป็นสาขาที่ใกล้บ้านเราค่ะ อยู่ที่บริเวณชั้น 3 นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไปทดลองเรียนด้วยกัน ซึ่งวันนี้เขาจะมีงานให้แต่งธีมเลยคะ
ฮาโลวีน
มีแต่งธีมฮาโลวีนนั่นเองนะคะ เพราะว่ามันตรงกับช่วงฮาโลวีนพอดีเทศกาลฮาโลวีนพอดีนะคะ ซึ่งแม่ฝนเองเนี่ยนะคะ ก็อยากจะพาน้องไบร์ทเนี่ยมาทดลองเรียนดูชอบไม่ชอบน้องไบร์ทบอกมาได้โอเคป่ะ งั้นเดี๋ยวเราตามกันไปเลยนะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนแม่ๆตอนนี้น้องไบร์ทมาถึงที่ไหนคะ
ที่ phonics แล้ว
มาถึงที่ข้างหน้าที่เรียน Phonics First แล้วนะคะ ตั้งอยู่ที่บริเวณชั้น 3 นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันเนาะ เอาละค่ะแม่ๆตอนนี้นะคะ แม่ฝนก็ได้ ส่งน้องไบรท์นะคะ เข้าเรียนในห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้แม่ต้องเล่าให้แชร์เนาะแชร์ข้อมูลให้กับแม่ๆนะคะ ในช่องฟังก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือน้องไบรท์เนี่ยเรียนปัจจุบันเนี่ยน้องไบรท์เนี่ยเรียนอยู่ที่โรงเรียนนะคะ โปรแกรม EP เนาะอยู่ที่โรงเรียนสารศาสตร์เอกตรานะคะ แต่ว่าถามว่าภาษาอังกฤษเนี่ยฟังรู้เรื่องไหมคือฟังรู้เรื่องหมดเลยค่ะ แต่ว่าแล้วก็เวลาดู YouTube ดูคลิปอะไรเงี้ยก็คือชอบดูแบบ การ์ตูนหรือ YouTube ที่เป็นภาษาอังกฤษค่ะ แต่เขาอะไม่กล้าที่จะพูดออกมาเป็นภาษาอังกฤษ เวลาเราถามภาษาอังกฤษไป หรือครูถามภาษาอังกฤษไป ไม่กล้าที่จะแบบโต้ตอบหรือว่า react ออกมา ทีนี้แม่กับพ่อก็เลยคิดว่า แบบก็ถึงเวลาแล้วล่ะก็คือเราอะก็อยากที่จะให้เขาอะไปต่อได้เรื่องภาษาอังกฤษไปต่อยอดมากกว่านี้เนาะก็เลยพยายามแบบอยากจะหาที่เรียนนะคะให้กับน้องไบรท์นะคะว่าทำยังไงนะเขาถึงจะอยากพูดออกมาเอง อยากจะพูดออกมาด้วยความมั่นใจมีความมั่นใจในการพูดไม่กลัวที่จะผิดนะ แล้วก็ไม่ขี้อายในการที่จะพูดภาษาอังกฤษออกมาแบบเป็นธรรมชาตินะคะ ก็เลยเป็นที่มาว่าแม่เนี่ยก็เลยมาหาข้อมูลว่าแล้วเราจะพาลูกเราเนี่ยไปเรียนภาษาอังกฤษที่ไหนดี แล้วโจทย์อีกอันหนึ่งก็คือว่าพ่อของน้องไบร์ทเนี่ยเขาอยากให้น้องไบร์ทเนี่ยได้เรียนภาษาอังกฤษกับเจ้าของภาษานะคะคือ ครูที่เป็น native speaker เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยแบบมาเจอที่ Phonic First เพราะว่าน้องไบรท์เนี่ยเรียนที่ตึก Paradise อยู่แล้วทุกๆวันอาทิตย์ค่ะ ก็เดินดูอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แบบมาเจอPhonic First เพราะว่าภาษาอังกฤษสมัยเราสมัยแม่แม่แม่ใช่ไหมคะกับสมัยลูกเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนกันเนาะก็จะแบบถ้าเป็นสมัยของเราเนี่ยก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะมีแค่ภาษาอังกฤษคือภาษาอังกฤษเลยถูกไหมคะแม่แม่แต่ทีเนี้ยสมัยเนี้ยเขาจะมี phonics แยกกับภาษาอังกฤษหลัก English อีกทีนึง ก็เลยแม่ก็เลยคิดว่าอ่ะงั้นก็มาเรียน phonics ก่อน เพราะว่าคุณครูหรือหลายๆคนอ่ะมักจะบอกแม่มากันเนาะว่า ถ้าเกิด phonics เนี่ยมันต้องเริ่มพื้นฐานจากเด็กๆนะ เพราะว่าถ้าเด็กแน่น phonics แล้วอะโตไปเนี่ยคือเขาก็จะมีพื้นฐานภาษาอังกฤษที่ดีอะไรเงี้ยคือออกเสียงให้ถูกต้องก่อนอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ แม่ก็เลยพาเขามานะคะ ทดลองเรียนที่นี่ดูเนาะ ค่ะแม่แม่ก็ตอนนี้นะคะ น้องไบร์ทเนี่ยได้เข้าไปเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ กับห้องที่เป็นเด็กกรุ๊ป5 ขวบใช่ไหมคะคุณแปมค่ะ ซึ่งวันนี้ แม่ฝนนะคะก็ได้มานั่งเนาะคุยกับทางคุณแปมค่ะคุณแปมเนี่ยเป็นพี่นะคะที่คอยดูแลเนาะในส่วนของทาง Phonic First นะคะที่สาขา Paradise Park นั่นเองนะคะ เริ่มต้นก็คือPhonic First เนี่ยคือแม่อยากรู้ว่าถ้าเป็นแม่นะแม่อยากจะรู้ว่า
ค่ะ
ถ้าเด็กเรียนที่ Phonic First เนี่ย ได้เฉพาะเรื่องของ phonics เฉพาะเลยหรือว่าได้ทั้ง overall คือมีทั้งภาษาอังกฤษและทั้ง phonics เลย
ของเรานะคะคุณแม่ต้องบอกก่อนว่า Jolly Phonics เนี่ยมันเป็นหลักสูตรหนึ่งของการเรียนภาษาเหมือนเราเรียนภาษาอังกฤษอีกรูปแบบหนึ่งค่ะคุณแม่
อ๋อ
ใช่ซึ่งในตัวหลักสูตรเนี้ยมันมีมานานมากแล้วค่ะในตามหลักของการเรียนภาษาก็คือที่ British ลอนดอนเด็กลอนดอนเขาก็จะได้เรียนกันตลอดเราสอนแบบโออต้องบอกงี้ดีกว่าแต่ว่าเราอิงแกนกลางก็คือตัว
อ๋อ ค่ะ อ่ะ
Jolly Phonics เนี่ยเป็นตัวหลักสูตรหลักนะคะก็คือเราจะมีการรองรับน้องๆเนี่ยให้เริ่มเรียน
ค่ะ
Jolly Phonics ตั้งแต่วัย1 ขวบครึ่งนะคะ
ก็คือที่เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ถ้าเด็กๆคืออายุขวบครึ่งขึ้นไป
ขวบครึ่งขึ้นไปค่ะ
อ๋อเร็วมากก็คือเรียนได้แล้ว
ใช่ค่ะก็คือตัวหลักสูตร phonics แต่ว่าเราจะเรียนเป็นตามลำดับขั้น
ซึ่งคลาสเด็กเล็กเนี่ยคือมีเด็กประมาณสักกี่คนคะต่อคลาสค่ะ
ต่อคลาสถ้าเป็นเด็กเล็กนะสถานการณ์นะตอนนี้นะคะ พยายามจำกัดไม่เกิน5-6 คน
ไม่เกิน5 ถึง 6 คน
ต่อหนึ่งรอบใช่ค่ะต่อหนึ่งรอบ
อ๋อค่ะต่อหนึ่งรอบเนาะก็คือรอบหนึ่งประมาณ1 ชั่วโมงไหมคะหรือว่าชั่วโมงครึ่ง
1 ชั่วโมงครึ่งค่ะณตอนนี้ใช่
อ๋อคือแม่จะบอกว่าของน้องไบร์ทอะค่ะก็จะเป็นชั่วโมงครึ่งเนาะ
ใช่ค่ะหนึ่ง
ซึ่งที่นี่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหนึ่งคลาสเนี่ยจะเป็น1 ชั่วโมงครึ่งนะคะในทุกๆคลาสเลย
ค่ะแล้วก็พอน้องอายุขึ้นมา4 ขวบนะคะคุณแม่ก็จะเข้าหลักการเรียนหลักสูตร
ค่ะ
Jolly Phonics นะคะโดยหลักสูตร Jolly Phonics เนี่ยเราจะแบ่งเป็น7เลเวลคือในตามหลักสูตรทั้งหมดนะคะการเรียน Letter Sound มันจะมี42 Letter Sound
42 letter sound สมัยก่อนอะ
ใช่
สมัยแม่นะ ไม่ใช่พี่แปมนะ สมัยแม่ มันไม่มีแบบมา letter sound อะไร คือเราก็รู้แค่เสียง A ถึง Z เนาะปกติอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ 6ตัวปกติใช่ค่ะถ้าเกิดว่าเป็นเลเวลแรกนะคะเลเวลแรกเนี่ยก็จะมีให้เริ่มเรียนตั้งแต่เสียง
อืมใช่อ๋อเดี๋ยวนี้
S แต่หลายคนถามว่าพ่อแม่หลายคนถามว่าเอ๊ะทำไมต้องเรียนเสียง S ทำไมไม่เป็น A
อ่ะ
A B เบิร์ C เจอย่างนี้ใช่ไหมคะในตามหลักสูตรของ
อ่ะถูกค่ะ ใช่ค่ะ
Jolly Phonics นะคะที่เขาออกแบบหลักสูตรมาเนี่ยในเสียง S นะคะมันเป็นเสียงที่เราได้ยินตามธรรมชาติเป็นเสียงที่เด็กๆมีความคุ้นเคยกันตั้งแต่แรกอย่างเช่นเสียงลมเสียงเลื้อยของงูเสียง
อ๋อ
ค่ะโดยเสียง S เนี่ยคือช่วงวัย4 ขวบจะมีพัฒนาการที่เริ่มเรียนเสียงได้ง่าย
อ๋อ
ลิ้นกำลังอ่อนเหมาะเลยค่ะที่จะเรียนเสียง เริ่มต้นด้วยเสียง S และตามด้วยเสียงแอะตามลำดับ
อ๋อ ค่ะ หลักสูตรที่นี่เป็นหลักสูตรจากที่ไหนคะ Phonics First
British ค่ะลอนดอนก็คือของเซอร์วิลเลียม
อ๋อ หลักสูตรอังกฤษ
ใช่ค่ะหลักสูตรอังกฤษโดยตรงเลยค่ะคือเราเนี่ยก็เป็น เรียกได้ว่าเป็นเจ้าแรกเป็นต้นตำรับเลยและการข่าวของการเรียน phonics ด้วยความที่ Phonics First เนี่ยมีการเปิดสถาบันมาอย่างยาวนานนะคะในตามแบบที่ต่างๆเนี่ยใครที่อยากจะเรียน
ค่ะ
phonics ก็คือจะมาหาเราที่แรกเลย
อ๋อ
ค่ะ
แม่มาถูกที่แล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ
สาขาของ Phonics First ทั่วประเทศไทยคือมีทุกจังหวัดใช่ไหมคะตอนเนี้ย
ตอนนี้ยังมีแค่5สาขาค่ะคุณแม่ใช่ค่ะยังมี5 สาขาก็จะมีสาขาพาราไดซ์ปาร์คนะคะ
อ๋อ อ่ะพาราไดซ์ปาร์คค่ะ
ค่ะโซนใกล้ ตรงโซนบางนาศรีนครินทร์หน่อยก็จะมีเกตเวย์เอกมัยนะคะ
เกตเวย์เอกมัย
เกตเวย์เอกมัยฝั่งธนก็จะมีไอคอนสยามค่ะ
ถ้าฝั่งธนจะเป็นไอคอนสยาม
ค่ะแล้วก็เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ
เซ็นทรัลลาดพร้าว
ค่ะที่สุดท้ายเนี่ยต่างจังหวัดที่เรามีเปิดนะคะก็คือสาขาชลบุรี
อ๋อตอนนี้คือมีขยายไปที่ชลบุรีละ
ใช่ มีชลบุรีที่เป็นต่างจังหวัดยังหนึ่งที่อยู่ค่ะณตอนนี้
อ๋อทั้งหมดคือ5ที่
ใช่ส่วนของหลังจากที่น้องเนี่ยเรียน phonics ครบทั้ง7เลเวลครบทั้ง12 letter sound นะคะน้องก็จะได้ทักษะ passive ติดตัวก็คือสามารถไปอ่านเรื่องของตัวภาษาคำศัพท์ที่เราเห็นตามหน้าหนังสือตามสื่อต่างๆเราก็จะใช้ทักษะตรงนี้ในการอ่านได้เลยนะคะแต่ถ้าคุณแม่มีข้อสงสัยว่าเอ๊ะหลังจากจบ phonics แล้วล่ะ เราไปไงได้ต่อใช่ไหมคะพอน้องเรียนจบ Jolly Phonics น้องจะได้อายุประมาณ6ขวบพอดี6ถึง 7ขวบโดยประมาณนะคะจะเริ่มเข้าหลักสูตรการเรียน
อืม
grammar
อ๋อ
หรือการเรียนโครงสร้างภาษาที่ถูกต้องตามหลักภาษาอังกฤษทั้งหมด
ค่ะ
ค่ะโดยในนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของ phonics อยู่นะคะจะเป็นในรูปแบบของ advanced มากขึ้น ในเรื่องการพูดฟังอ่านเขียนที่แน่นมากขึ้นค่ะตรงนี้เราก็มีรองรับให้นะคะไปจนถึงตั้งแต่6ขวบถึงวัย12ปีหรือว่าเตรียมสอบเข้ามัธยมได้เลย
อ๋อ คือแบ่งเป็น3เลเวลละตอนนี้
ค่ะ ใช่
จากเดิมเนาะแม่อย่างที่ขวบครึ่งถึง3ขวบ แล้วก็จะเป็นเลเวล4ขวบ4ขวบเนี่ยจนถึงประมาณ6ขวบ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ จะเป็นเลเวลที่เขาก็จะฝึกเรื่องเสียงเลคเชอร์ต่างๆทั้งหมด7เลเวล
ใช่ 7เลเวลใช่
ค่ะจนครบเลยทีเนี้ยจาก6ขวบเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นเด็กโตละเริ่มเป็นเด็กโตก็คือ6ขวบถึง12ขวบ
ค่ะ
เพื่อเตรียมไปมัธยม แต่ว่าหลักสูตรของ 6 ขวบถึง 12 ขวบเนี่ยคือจะเข้มข้นขึ้นตรงที่ grammar เน้น grammar มาละ
ใช่ค่ะ
คุณครูที่สอนค่ะ ที่แปมเป็นครู
ค่ะ
native speaker เลย
เป็น native speaker เลยค่ะก็
ทุกคน
ทุกคนใช่ค่ะก็คือคุณแม่เนี่ยมาหาเราไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะก็คือโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องของการออกเสียงที่ถูกต้องและ
อ๋อ ค่ะ อ่า
สำเนียงที่ถูกต้องก็ต้องมาตามด้วยค่ะ
อ๋อ
ใช่
ได้ครบเลย
ครบเลยค่ะ
จุดเด่นของ Phonics First ค่ะ
จุดเด่นของ Phonics First คือ่
ใช
เราเป็นที่หนึ่งเรื่องของการออกเสียงภาษาที่ถูกต้องค่ะคุณแม่
โอเคค่ะ confirm ว่าออกเสียงภาษาที่ถูกต้องสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่แปมมากเลยพี่แปม
ใช่ค่ะ ยินดีค่ะ
แล้วก็ให้น้องไบร์ทมา try out ซึ่งเดี๋ยวแม่ก็จะถาม feedback เขาแหละว่าเป็นไงบ้างสนุกไหมนู่นนี่นั่นก็หวังว่าน้องไบร์ทจะสนุกนะคะ
ได้ค่ะ
ก็เชื่อว่าแม่ๆเนี่ยหลายๆคนนะคะ ในช่องของ Bright and Mom Story เนี่ยก็จะน่าจะได้ข้อมูลเนาะที่เยอะพอสมควรค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดแม่ๆคนไหนนะคะ ที่เห็นว่ามีที่เรียนพิเศษที่ไหนดีนะคะ อะไรดีก็ตามนะคะ สามารถแนะนำแม่ฝนกับน้องไบรท์มาได้เลย เดี๋ยวจะมาช่วยหาข้อมูล information ให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ฝนขอตัวไปดูน้องๆก่อนนะคะ โอเคค่ะ